Mad Virtual Reality Studio Present ก็โอเคเอานะครับ สวัสดีครับผมกล่าวพบผม newzkung กับเกม อารยานั่นเองนะครับผม เกมแนว horror ร้อนๆนะครับผมผู้สร้างแนวกับ The Hospital Hunt v l o ที่เคยเป็นผลงานนักศึกษาส่งงานอาจารย์แนวหลอนๆอย่างนี้นะครับผมเหมือนกันนะ ก็ ด้วยความที่เกมนี้เป็นเกมที่เอาผีไทยจับผสมผสานเข้ากับเกม Virtual Reality แนว VR ที่แบบมีผีโผล่เข้าหน้าก็ใส่แว่นแล้วก็มองเห็นต่อจอหน้าอะไรอย่างนั้นเลยนะครับผม ก็ประสบความสำเร็จในช่วงนั้นกระทั่งพัฒนาเป็นเกมนี้ก็คืออารยาที่กำลังจะปล่อยในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นี่เองนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว demo ที่ได้รับการสนับสนุนมาให้ได้ลองเล่นกันก่อนล่วงหน้านะ แล้วมาดูกันซิว่าเกมผีไทยนี้จะมีความหลอนอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ตอนนี้ผมได้เตรียมบท แผ่เมตตาบทเลตนานามา สู้กับเกมนี้แล้วนะครับผมโอเคก็เป็นลักษณะของโรงพยาบาลอีกแล้วเหรอ เหมือน Hospital Hunt นะครับผมบรรยากาศได้เลยมีป้ายยินดีต้อนรับ welcome นะแล้วก็มีห้ามสูบบุหรี่ห้ามถ่ายภาพห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาโอ้โหมีบรรยากาศของโรงพยาบาลไทยได้เลยเนี่ยเปิดแล้วกรุณาปิดด้วย เปิดเกมกรุณาปิดด้วย <laughs> X ที่ตอนนี้ทันไหม โอเคคงไม่ทันแล้วนะครับผมก็ option ก่อนนะขอดู option ก่อนมีเมนู setting กันสักครู่นะครับผมขออนุญาตปรับค่า texture กับ shadow ไว้ตรงปานกลางกันนะเนื่องจากว่ากลัว lag นะครับผมแล้วก็เปิด VSync นิดนึงนะครับแล้วก็ brightness ขอปรับให้มันสว่างขึ้นไม่ใช่เพราะกลัวนะผมไม่กลัว <laughs> คือเป็นเพราะว่าถ้าเกิดผมปรับต่ำไปอ่ะตอนอัดแล้วจะมีปัญหาจะมืดลงมาก็ได้นะมืดเกินไปก็ไม่ดีนะผมก็เลยคิดว่าจะให้มันประมาณเกือบสุดแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันนะผมให้มันพอเห็นอะไรบ้างพอเห็นผีก็เห็นผีชัดๆอ่ะอย่างนั้นนะครับผม นะโอเคปรับเรียบร้อยแล้วก็ audio ก็นี่แหละ มันดังก้องหูผมอยู่แล้วนะ <laughs> สุดท้าย game setting จะมีการปรับค่าเสียงพูดมีภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับผมปรับได้ก็ปรับสิ Title on ให้หมดนะผม mouse sensitive อันนี้น่าจะเป็นการขยับของเมาส์ ว่าจะ หลบหนีผียังไงก็ไม่รู้ในเกมจะเป็นยังไงนะก็ปรับประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเราไปลองเล่นกันดีกว่านะว่าตัว demo ของเกมอารยาเอฮาเกตนี้จะเป็นยังไงกันแน่นะครับผม พร้อมที่จะเริ่มไป <laughs> เปิดประตูรอได้นะเปิดแล้วกรุณาปิดด้วยปิดแฟบปิดไปปิดไปปิดไปเปิดค้างด้วย <laughs> เอาแล้ว อะไรวะนะ จะปล่อยน้ำพลังงานไม่อยากเดี๋ยวตรงนั้นน่ะไม่ดีนะไม่ดี มันเปิดรอนานแล้วครับผมเปิดแล้วต้องปิดด้วยก็ไปเข้าไปเลยดีกว่านะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระพอพอพอ โอเคเรามาลองดูซิว่าเกมนี้จะมีอะไรให้เราได้รับชมรับฟัง เปิดหูเปิดตาเปิดใจกรีดร้องวอดวายอะไรก็ว่ากันไปบ้างนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมมา โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมนี่คือสภาพโรงพยาบาลนั่นเองนะครับผมมีเตียงมีเงาตัวเราด้วยมีดอกไม้นู่นนี่มีข้อความด้วยนะครับผมญาติเฝ้าไข้ได้ห้องละ2คนถ้าเกิน2คนแล้วก็คิดคนละ200 บาทต่อคืนนะครับผมแต่ว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐแน่ๆเพราะว่าราคาถูกนะครับผมโอเคก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมทำงานที่โรงพยาบาลนะเพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่า ลักษณะของโรงพยาบาลเป็นไงอะไรไงกันบ้างจะบอกได้ว่าสมจริงขนาดไหนหรือเปล่านะครับผมก็ ถือว่าโอเคนะสำหรับห้องเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละมันเป็นช่องต่อเครื่องช่วยหายใจหรือว่าเครื่องไอให้น้ำเกลือด้วยนะครับผมข้างหลังสวิตช์ไฟเปิดไฟข้างหลังนี้ก็มี มีผ้าม่าน สองด้านโอเคก็ถือว่าสมจริงอยู่นะครับผมมีตัวเราเห็นตัวเราด้วยว้าว ว้าวว้าวว้าวมีขามีมือแกว่งไปแกว่งมานะครับผมถือว่าทำได้ดีนะโอเคแล้วก็มีsave game โอเค save game ขึ้นนะแล้วข้อความเขียนว่า ลงไปซื้อน้ำนะเดี๋ยวมาฮะ อย่าบอกนะว่านี่คือโห รู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เป็น ไอ Hospital Hunt V Lost ที่เอาเกมนั้นมาเปลี่ยนเป็นชื่อเกมอารยาแล้วก็ ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ต่อเนื้อเรื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับผม <laughs> พอรู้ว่าต้องเจออะไรใช่ไหม ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมาจ้ะกด space bar เพื่อที่จะอ๋ออ่านข้อความอีกเหรอลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมามีฟ้าผ่าด้วย <laughs> จ้าโอเคคลิกซ้ายเพื่อเก็บของนะครับผมเมาส์ซ้ายอ่าฮะ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นตรงนี้เหมือนเก้าอี้ต้องบอกเลยว่ามันมืดมากเนี่ยมืดมากอ่ะนี่คือแบบแสงสว่างเยอะนะ ยังมืดขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเคมีของอะไรเนี่ยมีของนี้นะครับผมโอเคเป็นอูพระเครื่องนะครับผมมีพระเครื่องด้วย โอ้หมุนได้รอบทิศอุ้ย อิทธิฤทธิ์ท่านช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ต้องตั้งจับตั้งก่อนนะตั้ง อิทธิฤทธิ์ท่านช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน แค่จับท่านฟ้าก็เกิดผ่าขึ้นมาแล้วได้บทช่วยลูกช้างผ่านวิกฤตนี้ไปได้ผ่านผีตัวที่จะเกิดขึ้นในเกมนี้ด้วยเถิด ท่านส่งเสียงขึ้นมาจากท้องฟ้า <laughs> ฟ้าผ่ารัวๆเลย โอเคก็มีข้อความเขียนนะผมอธิบายสรรพคุณพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมผู้สร้างคือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นพระเครื่องที่มีอายุการสร้างน้อยที่สุดในบรรดาเบญจภาคีด้วยกันเบญจแปลว่าสี่ภาคี พระสมเด็จวัดระฆังสร้างในสมัยร.4นะครับผมที่วัดระฆังโพธิตารามกรุงเทพนะครับผมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่จัดได้ว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องตลอดกาลหรือจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนั่นเองนะครับผมยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราต้องเก็บ ยิ่งใหญ่มากฟ้าผ่ารัวๆเลยเราต้องเก็บไปแน่ๆครับผมอ่ะโดโดโดเจ้าสิ่งนี้ไปอ่ะโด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  โอเคโอเคได้ยัง โดสิโดกดคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อที่จะเก็บของไง เอาไปสิแต่ไว้ทำไมตรงนี้อ่ะไว้กดคลิกซ้ายเก็บของไงครับผมไหมขึ้นมาเก็บของอ่ะ เก็บสิ เราต้องการเธอไปแบบปกป้องผีไงป้องกันไม่ให้เจอผีอ่ะมันเก็บไม่ได้อ่ะมันขึ้นแบบว่านี่มันขึ้นแค่ข้อความนะผมเหมือนกับแค่ object กับ object ก็คือเป็นการ ดู object สิ่งของพวกนี้นะครับผมดูได้เป็นพระแต่เก็บไปไม่ได้ว่ะ เสียงอะไรวะจู่ๆบรรยากาศเปลี่ยนไปเดี๋ยวใจเย็น เสียงใครร้องไห้อ่ะอู้ป้าผ้า เธอพาบ่อยสิเธอมีอุ้ย เดี๋ยวเสียงประตูเปิดเดี๋ยว คิดเองเดี๋ยวนะประตูเปิดเสียงประตูเปิดว่ะ คิดเหมือนได้ยินเสียงใครร้องไห้ด้วยว่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเหมือนมีข้อความห้ามนำภาชนะทุกชนิดออกนอกสถานที่มีป้ายห้ามสูบบุหรี่อะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคฟ้าก็ผ่าจังแล้วรู้สึกเมาส์มันเหมือนไปมันไปกระเด้งไปที่อื่นนะมีรถเข็นนะผมรถเข็นมีสวิตช์ไฟ เปิดได้บ่ไม่เปิดไม่ได้มันแหลกๆวะไม่แหลกอะมันเหมือนกันกระตุกกระเด้งไม่ให้เราเข้าไปกดของ <laughs> มันเด้งข้ามอีกฝั่งเฉยเลยนี่ก็คืออะไรอ่ะคือจะบอกว่าเมื่อกี้เป็นกำอัดไปสักครู่นะผมเนื่องจากว่าไอ action มัน lag แล้วก็ตอนนี้ภาพอาจจะแปลกๆในภาพเว็บแคมของผมจำไม่เหมือนเดิมนะผมก็ดูได้ดูออกแล้วจะผ่าตอนนี้สิใจเย็นใจเย็น <laughs> กำลังอธิบายอยู่เลยเชียวมี welcome มีห้องส้วมแล้วก็มีประตูข้างหน้านะผม โอเคประตูล็อกอยู่นะไปไม่ได้ คือเราควรที่จะไปนอนปะ <laughs> เราจะเข้าไปในห้องน้ำไปออกไปข้างนอกทำไมนั่นสิ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนกำลังตกพรำๆ ก็มีเสียงฟ้าผ่าโดนได้บรรลุภาพของพระเครื่องที่อยู่ตรงนั้นที่เราเก็บมาไม่ได้นะครับผมเราควรจะนอนได้แล้ว พระเครื่องท่านคงจะบอกเราประมาณว่า โยมโยมมานอนเถอะไปข้างนอกเจอผีนะโยม <laughs> ที่นี่เราป้องกันได้นะโยมถ้าเกิดโยมอยู่กับพระตรงนี้พระเครื่องท่านป้องกันลูกช้างได้นี่ก็ผ่าจ้าง ป้องกันลูกช้างได้แน่ๆครับแต่ว่าถ้าเกิด เราออกจากที่นี่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ เจ้าจะต้องตาย <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ต้องเข้าส้วมสินะเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้โอเคปวดฉี่เขาเข้าไปฉี่ก่อนได้ป่ะอะไรมีส้วมมีอุ้ย มี อะไรนั่นน่ะ <laughs> ฆ่าโหดห้าศพเลยเว้ยโอเคประตู เปิดปิดโอ้เปิดปิดได้เดี๋ยวนะเปิดประตูอุ้ยปิดประตูตรงนี้ไหมอย่าเปิด มืดชิบหายเลยปิดทำไมล่ะปิดไฟป่ะสวิตช์ไฟปิดไฟไม่มีว่ะ โอเคมีข้อความเขียนว่ากรุณาอย่าทิ้ง การชำระลงในโถส้วมอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคดูเอกสารหนังสือพิมพ์ได้ หนุ่มกอโศกนาฏกรรมฆ่าโหดห้าศพ คุณพระช่วยเรามาทำไมกันแน่เนี่ย โอเคแล้วก็หมุนรอบทิศด้านมีโอ้อะไรอะบายบอลบอลไฟถ้าจะพูดถึงความเปรี้ยวความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวของคุณก็หนีไม่พ้น คุณสมบัติของบางอย่างนะผมมะนาวกับนู่นนี่นั่น ความเปรี้ยวของมะนาวสามารถที่จะล้างความหลอนของเกมนี้ไปได้นะครับผมโอเค มันไม่เกี่ยวกับมะนาวเนี่ยมันเกี่ยวกับความเปรี้ยวไม่ใช่เหรอเพื่อนไหนมีข้อความนี้ขึ้นมาแล้วปิดดูหน้านี้ไม่ใช่เหรอจ๊ะเราดูหน้าความเปรี้ยวของมะนาวนะจ๊ะขึ้นหนุ่มก่อโศกนาฏกรรม ฆ่าโหดห้าศพเฉยเลยทำไมอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรกันลูก อ๋อประตูปิดเฉยไม่ประตูปิดอ่ะเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยประตูปิดอ่ะเฮ้ยอย่าเดี๋ยวฆ่าโหดห้าศพเดี๋ยวใจเย็น ประตูปิดอ่ะช่วยด้วยประตูปิดอ่ะเปิดไม่มีเมนูไอคอนเปิดหน้าต่างด้วยอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวว้าย ไอ้ ใจเย็น อะไรอ่ะไม่ต้องวิญญาณเหรอ เราจะโดนแดกไหมเนี่ยช่วยด้วยหนุ่มข้าโหดช่วยฆ่าเธอไปหน่อยช่วยจัดการเธอหน่อยเอาหายไปแล้ว อย่ามีใครอยู่มีคนใช้ห้องน้ำอยู่ ขี้อยู่ ขี้อยู่เนี่ยขี้อยู่มันทำไมรบกวนการขี้เราด้วย โอ้ my god โอ๊ยอีบ้า ถ้าผ่าก็ไม่บอกขนลุกหมดแล้วเนี่ย ขนลุกเลยอ่ะ โอ้ my god โอเคประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว ท่านโต ท่านโตช่วยด้วย มากับเราด้วยเถิดเรารู้ว่าเราคงต้องออกไปข้างนอก นะเราอยากนอนนะตายแล้วแต่มันไม่มีให้กดนอนเรากด E แบบว่าเกม Hello Neighbor สวัสดีเพื่อนบ้านไม่ได้ต้องไว้สวัสดีผีผีบ้านผีเรือนผีโรงพยาบาลได้นี่ข้างนอกนี่ ขำอะไรวะ ตลกอะไร ตามหาที่มาของเสียงหาเพื่อ ปิดประตู ไม่หาไม่หานอนนอน มันไม่เรานอนทำไมเราต้องหาคือเรามาที่นี่เพื่อที่รักษาตัวเองไงอะไรอย่างงี้ป่ะเราป่วยอ่ะเราป่วยเราต้องไปตามหาเสียงเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ my god โอเคที่มาของเสียงนะผมไม่รู้ทางไหนดีมีสองทาง อันนี้ทางนี้โคตรมืดเลย เสียงประตูยังกลัวเลย อันนี้มืดไปอ่ะโอเคเราไปทางนี้ก็ได้เพื่อความสว่างในชีวิตจิตใจนะครับผมไป มันไปทางยาวๆอ่ะ ข้างหลังมีทางอยู่อ่ะ เราเอางี้ดีกว่าเราจะหันหลังแล้วก็ ค่อยๆถอยไปนะผมค่อยๆถอยไป ใจเย็นๆนะโอ้โอเคกด control ได้นะ control เป็นการย่อได้ด้วยย่ออกชิดจวงแล้วทำไม sound ดังวะ ไม่มีอะไรนะมืดมันมืดข้างหลังมันมืดมาก มีเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าโครมคราม แล้วค่อยๆเดินถอยหลังไปอย่างช้าๆ ไปหา กำแพงโอเคติดแล้วไม่น่ามีอะไรนะผมมืดมากเลย โอเค ไม่มีอะไรนะผมอุ๊ยโอเคมีประตูแต่ว่ามันเป็นไม่ได้เนื่องจากว่ามันขึ้นว่าล็อกอยู่นะผม โอเคต้องหากุญแจอะไรนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นการล็อกให้เรารู้ว่ามีห้องแต่ว่าเปิดไม่ได้เฉยๆมั้งนะครับ โอเคสรุปคือ ตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนของโรงพยาบาลนะผมมีสายฝนนิดนึงแล้วก็เสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องโครมครามดังเป็นช่วงๆนะครับผมโอเคก็มีประตูขึ้นระหว่างทางมาให้เราเดินดูได้มีข้อความมีพวกโปสเตอร์เกี่ยวกับ โรคปอดบวมการรักษาเรื่องหวัดไข้หวัดสุขภาพป้องกันสุขภาพเรื่องของวิธีการใส่ถุงยางถูกต้องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้วไข้ฉี่หนูอะไรก็ว่าไปโรคฉี่หนูนู่นนี่นั่นโรคที่อันตรายแนะนำว่าเราควรที่จะกลับไปนอนได้แล้วเพื่อรักษาตัวไม่ใช่ว่าออกมาเดินเพ่นพ่านในโรงพยาบาลที่ติดเชื้อผีหลอกตายเลยก็ว่าไปนะผมมีทางแยกไว้ข้างหน้ามีทางมืดมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรมา อะไรอ่ะดูได้นะผมจดหมายนั่นเองนะผมส่งจดหมายสวยงามฟรุ้งฟริ้งน่ารัก จดหมายว่างเปล่านะผมว่างเปล่าแล้วเอามาทำมาให้ดูเนี่ย น้ำตาจีไหลขอแชร์นะคะ ได้เราแชร์ทำไมนะเมื่อกี้ไม่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจไปไทยไปไกลไปไหนก็ไปไป โอเคอันนี้เป็นความมืดมิดข้างหน้านะครับผมไม่น่าจะมีอะไร นะโอเคติดแล้วเราวิธีการ ที่ผมใช้ก็คือการถอยหลังเพื่อที่จะไปตรงจุดที่มืดมิดนะผมไม่กล้าที่จะหันหน้าทางนั้น <laughs> ไม่เลยค่ะโอเครถเข็นวีลแชร์เขาก็ มาขอแชร์คลิปนี้ไป ให้ทั่วแล้วผมก็ไป อยู่นั้นไปเลยนะไม่ต้องออกมาไม่ต้องไปไหนนะอย่าตามมานะโอเคเปล่าถ้าตามมาก็กรุณามีคนเข็นมาด้วยนะโอเคนะ หรือไม่อยากให้เรานั่งวะ เพราะเราเห็นเราแบบคงจะเดินมาเหนื่อยๆไม่เมื่อยค่อยๆเดินเนี่ยแล้วก็ชิปปิ้งก็ไม่ได้นะได้กดหมอบเดียว หมอบก็ไม่ค่อยได้ในประเด็น <laughs> มีลิฟต์ด้วยเหรอแล้วทำไมเรามาตรงเนี้ยโอเคมีกด E กดลิฟต์อ่ะ มาแล้วครับผมเราต้องรอลิฟต์สินะจะมีตัวอะไรมาปะผมควรที่จะหันทางไหนอะประเด็น คือมืดหมดเลยเนี่ยมันมืดทุกทางนี่เสียงลิฟต์มันเป็นเสียงเธอเนี่ย ใจเย็นนะลิฟต์จ๋าโอเค มันไม่ใช่เสียงลิฟต์หรอวะเสียงมันเหมือนกับ มันปีศาจอะ ใจเย็นจันลิฟต์จ๋าลงมาเร็วลิฟต์ลงมาเร็ว คือผมไม่ชัวร์ว่าลิฟต์นี่มันเป็นสิ่งที่ดีไหม ผมจะหันเข้าหน้าหรือหันเข้าหลัง <laughs> หันหลังเข้ากันหันหลังเข้า ถ้าเกิดอะไรที่ผมรู้สึกได้ว่าจะมีผีผมมาคนหันหลังเข้า โอเครีบเร็วเร็วเร็วผมว่าผมคุ้นๆกับไอ้ภาค Hospital Hunt นะ ต้องเจอลิฟต์ตกแล้วก็เจอลงมาชั้น2นั่นเองอุ้ย นั่นไงไม่ทันขาดคำเลยอ่ะเรามองบนนะเรามองบนเราเชื่อข้างบนที่มีแสงสว่างเราจะอยู่รอดได้แล้วเรามองลงแถวๆนี้เราจะเซอร์ไพรส์วันนี้อะไรก็ว่าก็ได้โอเคมองข้างบนมองบนมองบนเลยครับเดี๋ยวนี้โอเค รอดเฉยตอนนี้รอดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากไฟตกนิดหน่อยนะครับผม มันมืดจังวะ ไม่จ่ายค่าไฟหรอโรงพยาบาลบ้านเนี่ย ผู้ชมผู้ชายก็ไม่มีมืดจิ๊บเป่งโอ้โหบรรยากาศ ทางอื่นนี่ไม่ไปไม่ได้เลยแหละมืดมืดโคตรๆอ่ะ เสียงอะไรวะเดี๋ยวเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร อะไรมาส่งเสียงอย่างนั้นได้โอเคทางนี้ต้องย่อนะย่อยกชิดช่วงแทง control คานไม่ได้คลานนะครับผม คานในคานมันไม่ก้มมาโอเคต้องรอให้มันสอนเสร็จก่อนสินะ โอเคค่อยๆคลานไปนะผม เพื่ออะไรเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรเราไม่เข้าใจตัวเองเนี่ย โอ้ยลงบาอุ้ย ลูกบอลเหรอ ตกลงมาเฉยสงสัยเราคงจะกระแทกไปนิดนึงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเดินผ่านไอ้ตรงนี้แล้วกระแทกนะผมไม่มีอะไรมากไม่ต้องไปคิดมากก็แค่ลูกบอลเฉยๆอย่าลูกบอลไปเอาเตะ side kick ไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะโอเคประตูเปิดตกใจประตู โอเคตรงนี้มี game save แล้วโอเค จุดบริการน้ำดื่มนะผมดื่มน้ำก่อนไปต่อ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยหรา แล้วไม่เข้าใจตัวเองนะมาทำไมตรงนี้ spacebar กระโดดได้ด้วยอ่ะ โอเคมีการสอนเยอะแยะมากมายนะครับผม โอเคที่นี่ก็เป็นที่ที่มาทำไมกันแน่ครับอุ้ย ไม่เรา สวัสดีรถเข็นทำไมรีบงั้นล่ะเจ้าลูกจ๋ามีใครพุ่งมีใครผลักเธอมาตรงนี้เหรอ รถเข็นจ๋า เขาหน้าอย่าดิฟแรงนะจ๊ะเดี๋ยวเธอจะเป็นสภาพนี้อีกก็ไม่ดีนะ งดถ่ายภาพถ้าถ่ายภาพก็ใช้เสียงเงียบ อย่าพูดมากมันห้ามใช้เสียงแต่ผีเขาตกใจ ใช่เหรอโอเคเราจะค่อยๆกระซิบบอกทุกคนนะว่า เสียงอะไรวะ อุ๊ย อะไรอ่ะอันนี้เปิดได้ปะไม่ได้ล็อกหมดประตูเปิดให้เราด้วยอ่ะ มันมีคนบอกว่าทางนี้สิมาทางนี้สิ ทำไมประตูเปิดอ้าขนาดนั้นวะ ไม่ไปได้ปะ ไม่ได้เลยเว้ยไปก็ได้วะ ว้า ไอ้บ้าโอเคเอาไงดีอะ มันล็อกด้วยประเด็น ถ้ากลับทางเดิมมันจะเจออะไรใช่ไหม ทางดับเพลิงช่วยด้วยถ้าเกิดเป็นผมนะผมอยู่ทางดับเพลิงขึ้นมาแล้วเตรียมฉีดเลย เนี่ยเอาไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้โอเค ผมเชื่อว่ากับทางเดิมต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น What the เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าเดี๋ยวกดชิปวิ่งคลิกข้างวิ่งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจคิดตัวอะไรแม่งเป็นซ่าไอ้บ้าไอ้ซ่าไอ้ซ่าไอ้ซ่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวตัวอะไรวะ ใจเย็นนะลูกไป โอ้ยบ้าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปโอเคก็ดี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 วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนวิ่งไป วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีอีบ้าอีบ้า โอเคโอเคโอเคโอ้ยเดี๋ยวผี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 ไอ้เดี๋ยว เมื่อกี้ขออภัยถ้าเกิดสะบัดคำพูดอะไรแปลกๆไป โอเคเตรียมใจพร้อมรอบแรกอาจจะมีอะไรที่อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเกิดขึ้นมากมายจนกระทั่งทุก เกิดอีกรอบหนึ่งก็ไม่ชินเท่าไหร่เดียว ไปไป รู้ว่ามันต้องมา พวกแก ทำอะไรผิด อะไรผมไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่มันบ้าเลยนะพวกแกคืออะไร ก็ทำอะไรผิดเดี๋ยวมันวับได้มันวิ่งได้อ่ะอย่าใจ พุ่งไปโอเคโอเคไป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  ไปเลยโอ้จ้าเอไม่เอาไม่สู้ไม่สู้คนจะไม่สู้คนติดติดติดไปเลยไปอยู่นี่แหละวิ่งอยู่นี่แหละวิ่งอยู่นี่แหละ ทำร้ายเราเราแค่คนมีทางสู้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย เอาโอเคผีไปแล้ว โอเคผมไม่รู้ผมวิ่งมาตรงนี้แแล้วก็ โหเสียงหายใจดังมาก เอกสารแจกฟรีแจกฟรี <laughs> มีเงาดำๆด้วยโอเคทางออกนี่ทางออกอิสรภาพไปแล้วติดใช่ไหมว่าแล้วมันมืดๆอ่ะมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไม่น่าใช่นะครับผมไม่น่าใช้ทางไปต่อ นี่หายใจแรงจังวะ กลัวผีมากเลย <laughs> เสียง ช่วยด้วยผีเยอะผีเยอะโอเคอันนี้ทาง <laughs> อีบ้าเร็ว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 เอ้ยยะ อุ้ยใจเย็นใจโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้ไปผิดทางเมื่อกี้ไปผิดทางไง โอเคเมื่อกี้มันมีทางนี้มันขึ้นเงาเงาโอเคถูกแล้วตรงนี้มันขึ้นเงาแล้วเราเลี้ยวผิดทางไงไม่น่าถึงไปต่อไม่ได้ โอเคห้องเก็บของฮะห้องเก็บของว้า ไม่เข้าเก็บของก็ได้บอกกันดีๆสิ บอกกันดีๆก็ได้ โอเคทางนี้ไปเลี้ยวซ้ายออกแล้วกูออกแล้วกูออกแล้วจ้ะออกแล้วไม่อยู่แล้วไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่แล้วโอเคเปล่าไม่อยู่แล้วโอเคเราจะไม่เลี้ยวซ้ายไปหาห้องแห่งความลับห้องเก็บของอะไรก็ว่าไป ไปไกลไปห้องไม่เอาไปตรงเลยตรงยาวๆโอ้ยแม่ อันนี้ก็มีผีเหรอ ดับไปแล้วอะ ตายแล้วเหรอไม่กูตายบ่อยจังไปไหนก็ตายวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย กูออกแล้วรู้แล้วอยากออกต้องเป็นชาติกว่าแล้วไม่ออกเองอ่ะ ได้โปรดดึงตัวเราออกไปแล้วก็แบบว่า จะ <laughs> เรียกว่าไงดีอ่ะ ข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้ามาแล้วน่าใช่ทางนี้แหละโอเคโอเคห้องเก็บของเนี่ยแล้วก็ตายอ่ะ อ้าว chapter 1เฉยมาริสาฮะ คือเมื่อกี้ผมรอบแรกผมจำได้ผมตายตรงนี้แล้วผมก็ reset ใหม่ นะ <laughs> What the หน้าผมจะค้างเวลาอัดเพลงเขาอ่ะ
มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้
โรงพยาบาลนภาวัน
จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป
แล้วคือเราเข้าที่โรงพยาบาลนี้ตอนไหนวะ
แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น
ผ่านไปที่นั่น
ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
โอ้โหตัวละครนะ
ฉันเห็นอารยาครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ
ก็คือ
แต่แล้วคืนหนึ่ง
อารยา
ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจากอารยา เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล
คือเราเล่นเป็นอารยาใช่ไหมตอนที่ demo อ่ะ เมื่อกี้ก่อนที่จะตายแล้วมาริสาคือคนที่มา ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับอารยา
นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่
ทีหนึ่ง หรือไงวะ
คืนนี้
โอเคเนี่ยคือ demo ของเกมอารยานั่นเองนะครับผม อ้ายบ้าเอ้ยโอเค ไม่รู้จะได้เล่นเกมตัวเต็มป่ะนะครับผมน่าจะได้เล่นแหละแต่ผมอาจจะดูทีว่าจะเป็นทำเป็นกล้องอย่างนี้หรือเปล่านะหรือว่าจะยังไงก็ตามเพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นกล้องมันจะเป็นปัญหาเรื่องของการตัดภาพด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เว็บแคมมันมีปัญหากับผมมากพอสมควรนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามชมเกมอารยานี้นะครับผมถ้าเกิดสนใจอยากให้ผมเล่นเกมตัวเต็มก็คอมเมนต์กันบอกได้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมเกมอารยานี้นะครับผมเจอกันใหม่คราวหน้าที่นี้ทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย